สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่อง MA Auto Review จะพาทุกคนมาพบกับรถเน็ประสงค์รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือ Toyota Land Cruiser FJ รุ่นปี2026ซึ่งเป็นการกลับมาของตำนานที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และเอกลักษณ์เฉพาะตัวรถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความดุดันในการขับขี่แบบ o f f ฟ o a d และความสะดวกสบายสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันโตโยต้ายังคงรักษาความแข็งแกร่งของแลนด์ครูซเซอร์เอาไว้แต่เพิ่มเติมความทันสมัยที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้มากขึ้นเริ่มจากดีไซน์ภายนอกโตโ,ตโยต้าแลนด์ครูซเซอร์ FJ2026 มาพร้อมโครงสร้างที่มีความแข็งแรงและสมบุกสมบันมากขึ้นตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ชัดเจน บ่งบอกถึงความแข็งแรงในทุกมุมมองด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ลายตะแกรงสีดำที่โดดเด่นไฟหน้าเป็นแบบ LED matrix ดีไซน์ทรงกลมที่ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกจากกลุ่น FJ ในอดีตแต่ผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัวกันชนหน้าและหลังถูกออกแบบให้รองรับการลุยเส้นทางธุรกันดารได้จริงพร้อมกับการเสริมแผ่นกันกระแทกที่ใต้ท้องรถ เพิ่มความมั่นใจในการลุยทางออฟโรดนอกจากนี้ยังมีล้ออันลอยขนาด18และ20นิ้วให้เลือกพร้อมอย่างที่เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง เมื่อพูดถึงสมรรถนะโตโยต้าแลนด์ครูเซอ FJ 2026ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ V6 ขนาด3.5ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดราว415แรงม้าพร้อมแรงบิดที่มหาศาลทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ10สปีดท,ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและตอบสนองได้ดีไม่ว่าจะขับบนถนนเรียบหรือเส้นทางครุขคะ รถคันนี้มาพร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ full time 4 w d ที่มีโหมดการขับขี่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นโหมด normal sport eco และโหมด Off-Road อย่างมัดแ a นหรือ rock ที่ออกแบบมาให้เลือกใช้งานตามสภาพถนนจริงระบบกันสะเทือนใหม่ที่ถูกปรับจูนให้รับแรงสั่นสะเทือนดีขึ้นทำให้การขับขี่มั่นคงและนุ่มนวลมากกว่าเดิม สำหรับการใช้งานจริง Land Cruiser FJ 2 0 2 6ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับสามารถพารถไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองการขับออกต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งการลุยเส้นทางภูเขาและทะเลทรายรถคันนี้ยังมาพร้อมระบบค r อน Control และระบบมันติ t เทเรนมอนิเตอร์ที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถเห็นสภาพเส้นทางรอบๆผ่านหน้าจอได้อย่างชัดเจนเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสาร Toyota Land c r u รูเซ FJ 2 0 2 6ยังคงความแข็งแรงทนทานแต่ก็เพิ่มความหรูหราและความสะดวกสบายมากขึ้นเบาะนั่งถูกพุ่งด้วยวัสดุดหนังคุณภาพสูง ทนทานต่อการใช้งานและให้ความรู้สึกพรีเมียมแผงคอนโซลกลางออกแบบอย่างเรียบง่ายแต่มีสไตล์ติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด12.3นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้าสายพร้อมระบบนำทางในตัวและชุดเครื่องเสียงพรีเมียมจาก JBL ที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวาช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง พื้นที่ภายในกว้างขวางมีให้เลือกทั้งแบบ5ที่นั่งและ7ที่นั่งเหมาะสำหรับทั้งการเดินทางแบบครอบครัวและการใช้งานทั่วไป ด้านความปลอดภัย Toyota Land c r u รูเซ FJ2026 จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Toyota s a ซฟตี้เซน e ์เจเนเรชั่ใหม่ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรคอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องรอบคัน360องศาเพื่อให้ผู้ขับมั่นใจในทุกการเดินทาง สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Land Cruiser FJ 2026คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ2.8ล้านบาทไปจนถึงราวราว3.5ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออฟชั่นที่เลือกซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะความอึดถึกความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ครบครันถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับสายออฟโรดหรือคนที่ชื่นชอบรถ SUV ที่ไม่เหมือนใคร สรุปแล้ว t o y ยต a าแลนด์ครูซเ f j 2026เป็นการกลับมาของตำนานที่ถูกยกระดับให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นมันยังคงรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมที่แฟนแฟนชื่นชอบไว้ได้แต่เพิ่มความทันสมัยความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ใครที่มองหารถออฟโรดที่ใช้งานได้จริงในทุกสถานการณ์และยังคงความโดดเด่นไม่เหมือนใครรุ่นนี้คือคำตอบที่ลงตัวที่สุด